สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2025 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นการเพลย์ออฟหาทีมเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นนัดที่2 เอซีมิลานเปิดบ้านเสมอกับเฟเยนูร์ดไป 1-1 รวมผล 2 นัดก็เป็นเฟเยนูร์ดที่เอาชนะเอซีมิลานไป 2-1 เบนฟิก้าเสมอกับโมนาโก 3-3 รวมผล 2 นัดก็เป็นเบนฟิก้าที่เอาชนะโมนาโกไป 4-3 อาตาลันตาแพ้คลับบรูซ 1-3 รวมผล 2 นัดก็เป็นคลับบรูซที่เอาชนะอาตาลันตาไป 5-2 และบาเยิร์นมิวนิกก็เปิดบ้านเสมอกับเซลติกไป 1-1 รวมผล 2 นัดก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่เอาชนะเซลติกไป 3-2 นะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 31 เพรสตันเสมอกับมิลวอลไป 1-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้มิลวอลอยู่ที่ 14 มีอยู่ 42 คะแนน ส่วนเพรสตันอยู่ที่ 15 ก็มีอยู่ 42 คะแนนเช่นกันนะครับ ผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 8 คาวาซากิฟรอนตาเล่เอาชนะเซ็นทรัลโค้ช 2-0 กวางจู FC เสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 2-2 ยาโฮเอาชนะโปฮันสติลเลอร์ 5-2 เซี่ยงไฮ้เซินหัวเอาชนะวิสเซลโกเบ 4-2 อัลเรยานแพ้กับเอสเตกา 0-2 และอัลวาเซนก็แพ้กับอัลฮิลานไป 0-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่มีอยู่ 18 คะแนน ที่ 2 เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีอยู่ 16 คะแนน ที่ 3 เป็นวิสเซลโกเบมีอยู่ 16 คะแนน ที่ 4 เป็นยาโฮมีอยู่ 14 คะแนน ที่ 5 เป็นกวางจูมีอยู่ 14 คะแนน ที่ 6 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 12 คะแนน ที่ 7 เป็นเซี่ยงไฮ้เซินหัวมีอยู่ 10 คะแนน และที่ 8 เป็นชันตงลู่เหนิงเทซานก็มีอยู่ 10 คะแนนนะครับ และผลฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย U20 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 คีร์กิสถานแพ้กับกาตาร์ไป 0-4 และจีนก็แพ้กับออสเตรเลียไป 1-2 นะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ